เที่ยงแล้วไปกินข้าวกัน
เฮ้ยไปอีกพี่ก็หิวเหมือนกัน
ไปรถพี่นะ
ได้น้องขึ้นเลย
เปิดรถสิ
ก็เนี่ยกดแล้ว
อ้าวมันเปิดไม่ได้อ่ะ
เออนั่นดิเป็นไรวะ
กดผิดหรือเปล่า
กดถูก
หรือว่าแบตหมด
แบตหมด ชิบหายแล้วแบตหมด
โอ้ยแล้วขับรถยังไงเนี่ยแบตหมดเนี่ย
เอาก็ใครจะไปรู้ว่าแบตมันจะหมดอ่ะ
โหไม่ช้าเลยเนี่ย
โอ้โหแล้วจะทำยังไงเนี่ยทีเนี้ย
โอ้โหจะเอายังไงดีจะเอายังไงดีหาวิธีสิหาวิธี
ก็ไม่รู้แล้วจะเอายังไงเอา
หาวิธีสิ
หายตัวขึ้นไปเลยหายตัวขึ้นไป เอาไง โอ้โห
ทราบไหมคะว่าถ้ากุญแจรีโมทของเราแบตหมด เราจะมีวิธีแก้ไขปัญหานี้ได้ยังไง จะได้ไม่ต้องทะเลาะกันเหมือนสองคนนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เรา isuzu ธัญบุรีคลอง7จะพามาดูวิธีการแก้ไขปัญหากุญแจรีโมท แบตหมดนะคะ เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ
สำหรับขั้นตอนที่1นะคะ ให้ลูกค้ากลับด้านกุญแจขึ้นมาค่ะ จะมีปุ่มนะคะสำหรับกดนะคะ เพื่อดึงก้านกุญแจออกมาค่ะ นี่ค่ะ ออกมาแล้วสำหรับขั้นตอนที่2นะคะนำก้านกุญแจที่ดึงออกมาไขที่ประตูรถได้เลยค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็สามารถปลดล็อกรถได้อย่างสบายๆแล้วจ้า ขั้นตอนต่อมานะคะนำกุญแจมาทาบที่ปุ่ม Push Start ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็กดปุ่ม Start รถได้อย่างปกติเลยค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็กลับมาใช้งานกุญแจรีโมทได้เหมือนเดิมแล้วนะคะ
บ้างคะแค่นี้นะคะเราก็กลับมาใช้งานกุญแจรีโมทได้เหมือนเดิมแล้วแค่ 3 ขั้นตอนง่ายๆ แค่ดึงกุญแจออกมาและนำกุญแจก้านนะคะ มาไขที่ประตูเสร็จแล้วนำกุญแจไปทาบที่ตัวรถ แล้วก็สตาร์ทรถได้ตามปกติเลย เสร็จแล้วก็อย่าลืมเอากุญแจนะคะ ไปเปลี่ยนถ่านได้ที่ร้านเปลี่ยนนาฬิกานะคะถ่านนาฬิกาได้ทุกที่เลยค่ะ ท่านใดนะคะมีปัญหาเรื่องการใช้รถนะคะ สามารถติดต่อสอบถามกับศูนย์บริการอีซูซุทั่วประเทศได้เลย หรือว่าสนใจโทรมาสอบถามในที่อีซูซุธัญบุรีนะคะ 029572800 ค่ะ ทีมขายออนไลน์นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสค่ะ
เห็นไหมง่ายๆแค่เนี้ยทำเป็นโวยวายไปได้
ก็ไปสิหิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ไป กินข้าวกันเถอะ